สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาพูดถึงการเลือกซื้อเทรนเนอร์จักรยานนะครับ พื้นฐานหลักๆจะมีสองแบบแบบนี้คือแบบจิกดุมกับแบบสามลูกกลิ้งนะครับ ถ้าให้เลือกซื้อแค่ตัวเดียวให้ผมแนะนำผมแนะนำเป็น แบบ จิกดุมนะครับ ทำไมนะครับ เราต้องทำให้การออกกำลังกายง่ายที่สุดนะครับ อย่าทำให้มันยุ่งยาก เฮ้ยอยากปั่นจักรยานว่ะ อันนี้คือสภาพจริงนะครับ ถ้าผมอยากปั่นผมก็ลากออกมาอย่างนี้ขึ้น แล้วก็ปั่น นะครับ ปรับกงปรับเกียร์ปรับความหนักปรับที่ล้อเราเลยนะครับ ไม่ต้องมีรีโมทไม่ต้องมีแอปเอิบอะไรหรอก เปิด YouTube ดูไปนะครับ ดูหนังฟังเพลงไป ปั่นอย่างหรูก็ สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงไม่เกินนั้นนะครับผมคุยกับพี่ๆนะ ปั่นจักรยานแบบเคี่ยวกำแบบระดับถ้วยมาแล้ว พออายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราไม่ได้โฟกัสไม่ได้โฟกัสกับจักรยานแล้วก็สิบห้านาทีสามสิบนาทีพอรักษาสภาพไปนะครับ พอให้หายเหงาประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้แหละสิบห้า สามสิบนาทีปั่นเสร็จนะครับ อาจจะมีจิบน้ำสักหน่อย ขณะปั่นแล้วก็ สามารถพักขา มาจิบน้ำได้นะครับ อันนี้คือข้อดีของเทรนเนอร์แบบจิกดุมนะครับ ง่าย ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยาก พอเลิกเล่นปุ๊บเราก็ เลื่อนกลับที่เก่า แต่ทีนี้เอ้า อยาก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 รู้ว่าไอเทรนเนอร์สามลูกกลิ้งเนี่ยมันยังไงนะครับ ไอ้นี่ลากออกมาแล้วปั่นได้เลยนะครับ ง่ายง่าย ไม่ซับซ้อนไอ้นี่ลากออกมา อยากปั่นจักรยานใช่ไหม อยากปั่นจักรยาน วันนี้อยากปั่นจักรยาน อ้าวกางออกมาใส่ยาง ใส่ยาง กางออกมา ลากคันนี้เก็บไปก่อนเอาไปไกลๆ เอาไปลากคันนี้ลากคันนี้มา เอาจักรยานมาตั้ง เอาจักรยานมาตั้งขึ้นคล่อม คนที่ ปั่นไม่เป็นปั่นใหม่ๆก็หาได้แม่งจะล้มไป แม่งปั่นยากจังวะนะครับ พอปั่นเป็นปุ๊บ ปั่นปั่นกำลังปั่นอยู่หิวน้ำไอ้ห่าขาแม่งก็ต้องปั่นตลอด คือไอ้ตัวเนี้ยเราพักขาได้ไม่ล้มนะครับจิกดุมเพราะว่ามันประคองรถเราอยู่ตลอดเวลามันจะไม่ล้มเราจะใช้กำลังขาในการปั่นอย่างเดียวแต่ตัวนี้ ข้อดีของมันคือใช้ใช้กำลังขาและต้องปั่นตลอดนะครับถ้าเราลดความเร็วเนี่ย balance จะเสีย ถามว่าสองตัวนี้อันไหนออกแรงเยอะกว่ากันนะครับในกรณีที่ได้ออกแรง สามลูกกลิ้งได้ออกแรงเยอะกว่าออกทั้งขาด้วยแล้วก็เราต้อง balance ใช้กล้ามเนื้อในการ balance ประคองรถ นะครับข้อดีข้อดีของมัน มัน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 ได้ มันปั่นสนุกกว่า feeling ดีกว่านะครับมันต้อง balance แต่ตัวเนี้ยเราไม่ต้อง balance อะไรเลยเราปั่นใช้ขาอย่างเดียวนะครับ อ่ะพอจะกินน้ำไอ้ห่า <laughs> ต้องหยุดลงมากินน้ำก่อนบางทีปั่นเร็วๆนะครับอาจจะหน้ามืดวูบได้ นะประมาณนี้หรือ หาวิธีกินน้ำมายากนะครับยุ่งยากพอปั่นเสร็จปุ๊บ ลากจักรยานไปเก็บ มาพับ อ่ะเอาไปเก็บเอาไปเก็บ ไปลากจักรยานที่แอบไว้เอามาเข้าที่ เห็นผมทำแค่เนี้ย เฮ้ยมันก็แค่แป๊บเดียวพี่นาทีสองนาทีแต่ในความเป็นจริงแล้ว ลากออกมา ขึ้นปั่น ปั่นง่ายๆไม่ต้อง balance หิวน้ำชิวๆอยากพักขา หยุดตอนไหนก็ได้จักรยานไม่ล้มนะครับ ปั่นเสร็จ ก็ลงไปแล้วก็เลื่อนกลับ อันเนี้ย ง่ายที่สุดนะครับทำการออกกำลังกายให้ง่ายและเร็วที่สุดแนะนำซื้อแบบจิกดุมเชื่อผม เชื่อผม ถ้าเลือกได้แค่อันเดียวซื้อแบบจิกดุมนะครับแล้วไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนรีโมทแอปเอิบอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปซับซ้อนราคาประหยัดด้วย ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียดายมากนะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ลังเลอยู่ระหว่างสองอันนี้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งใช้อันนี้จน เฮ้ยเบื่อเซ็งว่ะกูอยากเปลี่ยน feeling อยากลองอันนู้นมีงบแล้วเก็บตังค์ถึงแล้วอยากซื้อก็ไม่ผิดนะครับดี ดีมีประโยชน์ feeling ต่างกัน แบบเฮ้ยวันนี้เบื่อ เบื่อปั่นแบบทื่อๆใช้แรงขาอย่างเดียวอยาก อยาก balance อยากเหนื่อยอยากปั่นเร็วปั่นแรงปั่นตัวนู้นนะครับสนุกปั่นสนุกนะครับแต่ถ้าเลือกได้ตัวเดียวเลือกแบบนี้นะครับและจะไม่ผิดหวังนะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ